สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกในช่องของผมนะครับก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักให้ทุกคนได้รู้จักผมกันนะครับผมชื่อตีนะครับผมเป็นวิศวกร polymer นะครับทำอยู่ในการดูแลของฝ่ายวิจัยและพัฒนาวัสดุให้เหมาะกับโรงงานนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel TeeLogic นะครับจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับแนววิศวกรหรือวัสดุในเชิง logic นะครับว่าวัสดุที่เพื่อนๆใช้งานทั่วไปอยู่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปหรือว่าคุณสมบัติลึกๆแล้วเนี่ยในทาง polymer หรือทางวัสดุเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะทุกคนโปรโมทนะครับว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนจะสนใจในแนวของวิศวะก็ได้ให้น้องๆที่จะเข้ามาเรียนต่อหรือว่ากำลังเรียนอยู่ตอนเนี้ยเออยังไม่รู้เลยว่าพี่เออเข้าทำงานอยากเข้ามันมีโรงงานไหนหรือว่าทำงานประเภทอะไรได้บ้างนะคือมันสามารถไปได้หมดนะอย่างเช่น automotive อย่างเงี้ยมันก็มีทาง polymer เป็นองค์ประกอบใน unit นั้นนะคือของใช้ในประจำชีวิตประจำวันล้วนทุกอย่างแทบจะเป็น polymer หมดเลยมันก็จะมีคลิปแนะนำเพิ่มเติมรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับวัสดุต่างๆนะของทางมหาลัยที่ผมเรียนอยู่เขาแนะนำเดี๋ยวขึ้นตรงนี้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 ประมาณนี้